สวัสดีค่ะ จิมมี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดูแลให้
ยินดีครับยินดี
<laughs> พอดีศูนย์ภาคสี่ต้องการที่จะ บันทึกเทปด้วยนะคะก็เลย
ครับ
กลัวที่จะ จ่ายทั้ง ตามหนังสือเวียนนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้นักเรียน มา เยอะหรือยังเนาะ สวัสดีสมาชิกคปอค่ะ มากี่คนแล้วเอ่ย
กูจะใช้กับผู้แอปเรื่องนี้กูจะมีอยู่ จะขึ้นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะคะอาจารย์ประมาณ5 นาที
ครับผม ครับ
อันนี้คือพี่เป็น host อยู่ใช่ไหมอันนี้ผม
ความ อะไรอ่ะ
พี่ต้องให้คน host อะครับ
อ่า
ปรับไปที่ตรงเนี้ยมอมันจะมีคำว่า อะไร record อะเพิ่มสิทธิ์ให้คนเนี้ยและคนเนี้ยจะ record ได้
อืม
เออพี่ต้องให้ host ทำตอนเนี้ย host มันไม่ใช่เราเนาะพี่ลองถามเขาว่า
โอเค
ลองโอนลองดูได้ไหม บอกเขายังว่าผมลบ
เนยครับเนยโยน host กลับมาหาพี่หน่อยครับ
ไอ้มึงนักวิชาการ นี่คือนักวิชาการ
ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเนยกำลัง record อยู่ เนยคลิก มีเครื่องใครที่เป็นคอมพิวเตอร์มั่งที่อยู่ที่ศูนย์นะ พี่นางใช้อะไรครับใช้มือถือป่ะฮะ
หมายว่า มีชื่อคุณเหรอ อ๋อเห็นเมื่อวานนะ เป็นอันนี้บอกว่า มีปัญญาประดิษฐ์เลยนะใช่ไหม ของท่านที่ท่านผู้วัดเชิญมา
ไปได้มานะครับ
เห็นคลิปนี้
พอคะพอคะ
คิดก็มาเหรอ
ครับ ให้เป็นกำกับเป็นกำกับไว้วันนี้
มา เอสโอนไปค่ะ
ทำหมออยู่
ดู
คุณหนึ่งเข้ามาแล้วใช่ไหมคะคุณหนึ่ง คุณหนึ่งครับเข้ามาแล้วใช่ไหม
ครับเข้าเลยครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องแยมน้องแยมเข้ามาหรือยัง น้องแยมจ๋า น้องก้าวเป็นไงบ้างน้องก้าวเข้ามาหรือยังคะส่งเสียงหน่อย น้องพิมพ์คะ อยู่ในห้องหรือเปล่า
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องนกยูง ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแป้งสวัสดีค่ะ น้องอาร์ม อยู่ไหม
อยู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ไอคิวเข้าใช่ไหมคะลูก ไอคิวครับ
เข้าครับเข้า เมื่อวานก็เข้านะครับเข้าช่วงเช้า
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เริ่มเลยเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เริ่มเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
สวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เราก็จะมาเจอกับอาจารย์เกียรติรัตน์เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็จะมาในหลักสูตร ตลาดแนวใหม่นะคะสู่วิถี New Normal นะคะก็วันนี้ก็ได้ทราบข่าวจากน้องเนยว่ามีแขก สำคัญที่จะมาแชร์ ความรู้ให้ สมาชิกคพอ.ได้รับทราบ ขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับผมโอเคสวัสดีครับสวัสดีน้องๆพี่ๆนะฮะแล้วก็เพื่อนๆละกันนะครับเราก็ทำธุรกิจด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง หน่วยงานด้วยนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องของการตลาดแนวใหม่สู่วิถีแนว normal นะฮะก็เป็นการยกเคสแหละนะครับคล้ายๆกับเมื่อวานนะครับพูดคุยกันแบ่งปันแชร์ไอเดียกันนะครับช่วงบ่ายผมมี guest นะครับพอดีมีโอกาสคุยกับทางจริงๆจริงๆวันนี้จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายตัวที่มีโอกาสก็อยากจะเชิญให้พวกเราไปลองใช้ลอง test ดูนะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของคนไทยที่พัฒนากันมาในการที่จะช่วยผู้ประกอบการในกลุ่มของ SME นะครับไม่ว่าเรื่องของการแชทเรื่องของการไลฟ์นะครับเรื่องของการทำตัวระบบ Member เพื่อไปสอดรับกับตัว ธุรกิจแนวใหม่นะครับวันนี้ช่วงบ่ายผมคุยเรื่องพื้นฐานเรื่องขององค์ประกอบต่างๆและการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับในตลาดเหล่านี้นะครับช่วงบ่ายมีเครื่องมือนะของทาง Ready Planet นะครับเป็นตัวระบบ Member Card นะ Member Card ในการที่จะเก็บข้อมูลของลูกค้านะครับโดยเฉพาะในหมวดของธุรกิจที่เป็นผมมองว่าเป็นกลุ่มที่เป็นลักษณะของค้าปลีกนะที่เป็นร้านอยู่นะครับและยังไม่กระโดดขึ้นออนไลน์และยังไม่มีการเก็บในส่วนของข้อมูลลูกค้าอย่างชัดเจนนะครับผมย้ำตั้งแต่เมื่อวานว่า point สำคัญก็คือเรื่องราวของการที่เราต้องเก็บข้อมูลลูกค้าให้ได้เก็บให้ดีเก็บดีเสร็จเอาข้อมูลเหล่านี้ครับไปต่อยอดนะช่วงบ่ายผมก็เลยเชิญ guest ทาง Ready Planet มาลองคุยนะครับว่าวิธีการในการเก็บข้อมูลลูกค้าเป็นไงและเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างที่มีในตลาดและในส่วนของ Ready Planet เขามี product มี product อะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวช่วงบ่ายคุยกันเรื่องของการทำระบบ Member นะและเรื่องของการทำ CRM ช่วงเช้าครับเราคุยกันเรื่องของแนว การทำตลาดนะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำเวิร์กช็อปกันนะครับประมาณ 10 โมงเสร็จๆเกือบๆ 11 โมงนะครับก็เราก็จะเน้นทำเวิร์กช็อปกันเวิร์กช็อปวันนี้ครับได้ทำไลฟ์นะครับไลฟ์ขายของนะฮะวันแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์กันนะครับทุกคนมีโอกาสได้ไลฟ์สัก3 นาที 5 นาทีว่ากันไปนะครับเดี๋ยวสอนเทคนิควิธีการนะครับวันนี้เราอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจคนไลฟ์อาจจะสมมุตินะ บริษัทใหญ่ๆเราอาจจะไม่ได้ไลฟ์เองแล้วอาจจะมีการจ้างพนักงานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ควรต้องรู้หลักการและเราเองก็ควรจะทำเป็นควรจะไกด์น้องได้นะครับ อ่ะมาเราไป ลุยกันเลยครับสำหรับวันนี้ โอเค การตลาดในแนววิถีใหม่นะต้องรู้อะไรยังไงบ้างนะครับนี่ผมให้ดูภาพรวมเราอาจจะต้องจำเป็นเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมของลูกค้านะครับเมื่อวานเราดูในโหมดของพฤติกรรมของผู้บริโภคบนโลกออนไลน์นะว่าเขาเป็นยังไงตั้งแต่ C เนาะ Search Shop แล้วก็ตัว Service นะครับแล้วก็มันมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับวันนี้อาจจะต้องพูดถึงเรื่องเอาแบบเครื่องไม้เครื่องมือที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากจนเกินไปนะครับเช่นเรื่องของการไลฟ์นะครับ การเปิดร้านนะเปิดร้านบนโลกออนไลน์นะครับเปิดได้ทั้งในส่วนของที่เป็น Shopee พวก Lazada นะครับแต่ถ้าให้ง่ายๆเพิ่มเข้ามาอีกก็คือในเรื่องของตัว Line Shop นะตอนนี้ก็มี Line Shop มาเดี๋ยวลองทำกันดูนะครับการทำในเรื่องของการทำ telesales นะการใช้ตัว chatbot นะฮะเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่จะ ช่วยผู้ประกอบการในการจะตอบแชทนะครับผ่านทางตัว inbox เองนะครับหรือนะในส่วนของที่เป็นตัว Line ต่างๆนะครับวันนี้เราก็เรียนรู้กันในกรอบประมาณนี้นะครับ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ สิ่งสำคัญนะสิ่งสำคัญในการที่จะทำธุรกิจนะในยุคปัจจุบันนะครับผมให้ดูองค์ประกอบหลักๆนะทั้งหมดเนี่ยมีสักประมาณ 6-7 ส่วนด้วยกันนะครับอย่างแรกในการที่ทำธุรกิจนะครับก็คือในเรื่องของตัวกลุ่มลูกค้านะครับ targeting นะเมื่อวานเราได้ลองทำในส่วนของ customer persona แล้วนะครับ ต้องซอยนะผมใช้คำว่าต้องซอยบางทีบาง product บาง service เนี่ยมันก็ออกมาใน base ที่ ลูกค้าเดิมอาจจะไม่ใช่ก็ได้เราจะต้องทำเป็นหาฐานลูกค้าใหม่เกิดขึ้นนะครับทำ service ใหม่ๆทำ product ใหม่ๆมีการดีไซน์อะไรใหม่ๆนะซึ่งแน่นอนฮะในคลาสยาวของทาง ศูนย์อุตสาหกรรมภาค 4เนี่ยวันนี้มี คือยาวไปถึงการทำเรื่องของตัว Design Thinking นะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวได้เกิดแน่นอนนะครับทำในเรื่องของตัว Customer Targeting นะครับต้องชัดนะอันนี้คือต้องชัดยิ่งชัดเท่าไหร่ต้นทุนเราจะน้อยลงนะครับแต่ถ้ากว้างมากเท่าไหร่หว่านแหเราก็จะเหนื่อยนะครับในเรื่องของตัว Product และก็ Service นะครับก็คงต้องบอกเนาะนะครับว่ามันต้องมีความแตกต่างมันอาจจะต้องมีนวัตกรรมและที่สำคัญคือ Product และ Service เราเนี่ยต้องตอบโจทย์นะฮะต้องตอบโจทย์ กับกลุ่มเป้าหมายเราอย่างถูกนะฮะอย่างถูกต้องนะครับลูกค้ามีปัญหาอย่างนี้เราใช้ Product อย่างนี้เราใช้ Service อย่างนี้ในการจะแก้ไขปัญหานะฮะ เรื่องของตัว Funnel นะ Funnel แล้วก็ในเรื่องของ Customer Journey ต่างๆนะครับเมื่อวานเราดูแล้วเนาะนะครับว่า See Search Shop อะไรเป็นไงนะครับแต่ในภาษาทางการตลาดเราต้องไปดูเพิ่มนะครับเราอาจต้องมีการวาง Funnel ตั้งแต่เรื่องของ Awareness นะครับ เรื่องของ consideration นะครับเรื่องของ decision นะครับได้มาในหมวดของการที่จะ buy นะครับในหมวดของการที่จะดูแลกันต่อไปนะครับส่วนเนี้ยทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะฮะ ไปดูเรื่องของ funnel นอกจากเราเข้าใจในส่วนของ funnel ว่าลูกค้าทำอะไรแล้ว เราต้องมีการวางนะ วางเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่จะจับกลุ่มลูกค้าในแต่ละ funnel ให้ได้นะครับ เก็บให้เยอะเท่าไหร่นะครับ โอกาสจะ convert นะฮะจากคนที่ไม่รู้จักนะครับ กลายเป็นคนคุ้นเคย คุ้นเคยแล้วก็มีการลองใช้ ลองใช้เสร็จแล้วเขาก็มีโอกาสในการจะใช้ซ้ำใช้ซ้ำเสร็จแล้วเขามีโอกาสในการที่บอกต่อนะครับ ทั้งหมดนี้ต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่ผลักดันต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะก็ต้องเข้าใจในโหมดนะในเรื่องของการตลาดนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ยุคของออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะก็คือในเรื่องของ Traffic Source นะวันนี้ครับเรา กรณีเราเปิดร้านโดยทั่วไปนะเปิดร้านโดยทั่วไปเราก็ ทำเลที่ตั้งเรามักจะมองว่าทำเลที่มีผู้คนพลุกพล่านถูกต้องไหมฮะเช่นเดียวกันครับบนโลกออนไลน์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะฮะก็คือนะครับ ดึง traffic หา traffic จากภายนอกเข้ามาใน environment ของเราเข้ามาในแพลตฟอร์มของเรานะครับ อย่างที่ผมแจ้งเมื่อวานนะครับสำคัญที่สุดว่าเราต้องมีตัวแพลตฟอร์มที่เป็นของเราเองแล้วนะครับ ต้องมีเว็บไซต์แล้วแหละนะครับ มีเว็บไซต์เพื่อดึงนะจากโซเชียลต่างๆนะครับ Facebook อะไรต่างๆ เข้ามาในเว็บไซต์ของเราเข้ามาในแพลตฟอร์มของเรา เพื่อที่จะเก็บข้อมูลต่างๆ รวมถึงเก็บข้อมูลลูกค้าและทำการ service ปิดการขายภายในตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับ เครื่องมือหนึ่งนะฮะในการที่จะใช้ดึงนะครับ ผู้คนเข้ามาใน แพลตฟอร์มของเรานะครับนั่นก็คือการทำคอนเทนต์นะวันนี้คงให้ดูguideline เบื้องต้นนะครับ เรื่องของการทำ storytelling เบื้องต้นนะครับ ว่าเราควรจะทำอะไรยังไงนะครับ จริงๆ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์อาจจะใช้เวลากันสักหนึ่งวันนะครับ ในการทำเรื่องพวกนี้คุยเรื่องพวกนี้นะแล้วก็ลงเวิร์กช็อปนะครับ ลองทำกันดูว่าเป็นอะไรไงนะครับเดี๋ยวนี้มี guideline ให้แนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือคงเป็นโหมดในเรื่องของตัวการทำ offer ไม่ใช่เรื่องของการหั่นราคานะครับ แต่การนำเสนอนะครับ รูปแบบของโปรโมชั่น รูปแบบของ service ที่มันมีความแตกต่าง และก็ over expect ของลูกค้า เช่นนะครับ วันนี้ซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ เมื่อวานมีใครพูดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือแทนที่จะลดราคากลายเป็นว่าเราซื้อสินค้าตัวนี้ก็แถมไปอีกตัวนึงเนี่ยอย่างเงี้ยต้องมี offer อย่างนี้ในการจะนำเสนอลูกค้านะครับ มันต้องมีการวางแผนในเรื่องของกลยุทธ์นะครับกำหนดเรื่องของการราคากำหนดเรื่องของการทำราคาด้วยนะครับ ราคาวางแผนเพื่อที่จะไปทำในส่วนของ โปรโมชั่นนะครับ สังเกตนะสังเกตนะครับ ในปัจจุบันนะผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะดูในเรื่องของทีวีพวกทีวีช้อปปิ้งนะครับ ราคามาตรฐานตอนนี้จะอยู่ที่ 990 บาทนะครับ ราคามาตรฐานนะ 990 บาทนะครับ แล้วเราลองไปดูนะ 990 บาทเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ซื้อชิ้นเดียวนะ ซื้อ 1 แถม 2 แถม 3 แถม 4 แถมเป็น 10 เลยนะครับคำถามคือว่ามันมีกำไรไหมนะครับ ทั้งหมดนี้มีกำไรผมเชื่อว่า net net แล้วเนี่ยหลังหัก everything ทุกอย่างนะผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ย10 15 20%เนี่ยเขายังได้กำไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือมันไปอยู่ในเรื่องของกลยุทธ์เรื่องของการกำหนดราคา และก็ในเรื่องของต้นทุนนะครับ อยู่ในเรื่องของต้นทุนนี้เป็น point สำคัญที่เราต้องมาดูว่าให้เราวางแผนเพื่อจะขายเนี่ยมันต้องมีวางแผนในเรื่องของโปรโมชั่นกำหนดราคาด้วยนะครับ แต่วันนี้คงไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้นะ แต่ว่าผมจะ lead ให้ท่านฟังว่าเวลาเราทำ marketing ทำธุรกิจเรื่องพวกนี้ต้องคิดไว้เลยนะครับ ต้องคิดไว้เลยเลือกตั้งแต่ลูกค้าให้ถูกต้องทำ product ให้ตอบโจทย์นะครับ วาง funnel นะครับ ติดตามลูกค้าให้ได้นะครับ ดึง traffic เข้ามาในช่องทางของโลกออนไลน์นะครับ สร้างคอนเทนต์ให้เป็นนะครับ แล้วก็นำเสนอในเรื่องของตัว offer ที่ตอบโจทย์โดนใจลูกค้านะครับอ่ะเรื่องแรกที่ต้องคุยกันนะครับ ก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคบนโลก พฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วกันเมื่อวานเราพูดถึงตัวลักษณะของตัว funnel ไปแล้วนะครับว่า flow เขาจะเดินยังไงนะในโหมดของการทำการตลาดบนโลกออนไลน์การตลาดแนวใหม่ที่เข้ามานะครับที่ตัว โควิดเข้ามามีผลกระทบนะครับจะทำยังไงเนาะ อย่างแรกครับเราต้องรู้จักลูกค้าของเรานะอย่างที่ผมบอกนะ targeting customer targeting เป็นยังไงคราวนี้ผมไม่เห็นภาพรวมของกลุ่มนะฮะกลุ่มเป้าหมายในแต่ละ generation นะครับผมตอบไม่ได้นะว่าสินค้าของท่านเนี่ยควรจะอยู่ในกลุ่มไหนอะไรยังไงแต่นี้ดูเป็นแนวทางว่าในลูกค้าในแต่ละกลุ่มในแต่ละวัยเนี่ยโดยพฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วดูว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยถ้าจะเข้าไปตอบโจทย์คนกลุ่มนี้จะมีการปรับยังไงนำเสนอยังไงทำคอนเทนต์ยังไง offer ยังไงนะครับจะ lead เขายังไงนะกลุ่มที่1ครับก็เป็นกลุ่ม Baby Boom นะกลุ่ม Baby Boom ก็คือกลุ่มที่คนที่มีอายุ 55 ขึ้นไปแหละเอาง่ายๆนะก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่แหละรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมก็เช่นกันนะครับอาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ของน้องๆเช่นกันนะครับกลุ่มนี้ครับ พฤติกรรมนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องราคาเป็นที่สุดนะฮะหรือราคาเนี่ย มีผลนะมีผลกับการตัดสินใจนะครับถามว่าทำไมครับทำไมราคาถึงมีผลกับการตัดสินใจของคนกลุ่มนี้ครับเพราะ คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราครับกว่าเขาจะได้เงินมาสักบาทโอ้โหมันไม่ได้แบบ กดแล้วโอนอย่างนี้นะหรือว่ามีคนโอนมาให้อย่างเงี้ยไม่นะครับเขาต้องใช้หยาดเหงื่อใช้แรงงานใช้ความพยายามอย่างมากกว่าเขาจะได้เงินสักบาทสักสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะจ่ายออกไปเขาจะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดเยอะ นะครับถ้าจะเข้าหาคนกลุ่มนี้แล้วขายได้คุณต้องตอบโจทย์เขาได้ราคาทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมราคามันเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้ซื้อง่ายนะครับแต่ซื้อถ้าเห็นแล้วชอบเห็นแล้วมันตอบโจทย์ราคาได้ตอบโจทย์เขาเนี่ยเขาซื้อทันทีนะครับพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ครับถ้าคุณจะขายเขานะครับเขาชอบใช้ตัว LINE ในการที่จะพูดในการที่จะคุยในการที่จะแชทนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้เขาให้ไปใน Facebook ไปคุยใน Facebook อาจจะไม่ได้นะคุณอาจต้องคุยกันมาในทาง LINE นะครับไปให้เขาทำ TikTok อาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไม่ได้อยู่ใน way นั้นนะครับ แบรนด์นะครับถ้าอยากจะสื่อสารต้องใช้ Facebook ในการสื่อสารแล้วดึงนะดึงเขาเข้ามาคุยใน LINE เข้ามาคุยในแชทนะครับตัวอักษรนะฮะ ต้องตัวใหญ่ๆนะครับดูจอนะดูจอเนี่ยจอก็ต้องตัวใหญ่ๆนะอันนี้จริงๆมันก็เป็นลักษณะของทางกายภาพนะครับเมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของสายตามันก็ฝ้าฟางไปสั้นบ้างยาวบ้างว่ากันไปนะครับพันตัวอักษรต้องตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆไม่ได้เล็กๆมองไม่เห็นนะครับเพราะต้องตัวใหญ่ๆโดนๆราคาก็ต้องตัวใหญ่ๆแดงๆไปเลยคุณสมบัติก็ตรงใหญ่ๆแดงๆไปเลยนะครับสิ่งสำคัญนะห้ามใช้ศัพท์แสลงในการสื่อสารนะครับสกงสกอยแว้นเอาไม่ได้นะฮะ ต้องใช้ศัพท์ที่ผมใช้คำว่าค่อนข้างเป็นทางการอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น จะเข้าหาคนกลุ่มนี้นะฮะต้องมีเรื่องพวกนี้เนี่ย point สำคัญที่สุด point สำคัญที่สุด อย่าไป touch หัวใจเขาอย่าไปทำให้เขารู้สึกแย่ด้วยการใช้คำว่าแก่นะครับ ถือว่าเป็นคำต้องห้ามนะ ให้เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุนะเป็นผู้สูงอายุอย่าใช้คำว่าแก่ไม่เอานะไม่เอานะครับ เป็นผู้สูงอายุ การที่เราจะเข้าไปหาคนกลุ่มนี้ลองดูนะครับ นี่คือ พฤติกรรมนี่คือในส่วนของกลุ่มเบบี้บูมเขาเป็นอย่างนี้ ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้เขาวนเวียนอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูครับว่าสินค้าบริการของเราถ้าจะเข้าไปหาคนกลุ่มนี้ นี่เป็น key point หลักๆนะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือออนไลน์อะไร สร้างแบรนด์ยังไง จะแชทจะพูดจะคุยกับเขาทำยังไงนะครับ นั่นคือกลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่2ครับ พฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะก็คือกลุ่ม Gen X นะฮะ Gen X นะผมเนี่ยอยู่ใน Gen X นะผมใช้คำว่า Gen X ตอนปลายนะครับ Gen X ตอนปลายแล้ว ตอนนี้ 40 43 44 แล้วนะครับ คนกลุ่มนี้ครับเป็นคนกลาง เป็นคนกลางนะเป็นคนกลาง เพราะอะไรครับ คนกลุ่มนี้ครับเป็นคนที่ดูแลทุกรุ่นนะใน สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ ถามว่าต้องดูแลใครครับหนึ่งฮะต้องดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยนะครับขณะเดียวกันครับเขาต้องดูแลใครอีกครับ ดูแลลูก ดูแลหลานนะบางคนมีหลานแล้วนะครับ ดูแลลูกดูแลหลานนะครับ เพราะความผิดชอบรับผิดชอบของเขาสูงนะครับ แต่ คนกลุ่มของเป็น Gen X เนี่ยชอบลักษณะของชีวิตแบบวางแบบ work life balance นะครับ งาน ครอบครัวสังคมนะครับจะจัดเวลานะครับให้เรื่องพวกนี้นะครับ จะไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ความติดจะน้อยนะครับ ความติดจะน้อยไม่พุ่งไปทางใดทางหนึ่งนะพยายาม work life balance เรื่องพวกนี้นะครับ มีความเป็นแบรนด์ loyalty สูงนะครับเพราะถ้าคุณขายเขาได้ นะครับ ขายเขาได้ดูแลเขาดี เขาจะไปกับเราเรื่อยๆนะครับ ไม่เปลี่ยนนะฮะคือขี้เกียจเปลี่ยนขี้เกียจใหม่ขี้เกียจหาใหม่ขี้เกียจ research ใหม่นะครับ แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ เขาเรียกว่าลงหลักปักฐานกับสินค้าใดสินค้าหนึ่งหรือธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งครับ จะตัดสินใจผ่านการ research มาแล้วนะครับ ดูรีวิวมาแล้ว ดูข้อมูลมาแล้วศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีเฮ้ยจะซื้อรถ เนี่ยโอ้โห ไม่ใช่ว่าวันนี้เห็นแล้วซื้อไม่ใช่นะเขาทำการบ้านมาก่อนนะครับ จะซื้อในส่วนของที่เป็นพวกกระจก คิดมาก่อนหามาก่อนหา research มาเยอะแล้วนะครับ จะซื้อในส่วนของที่เป็นถุงมือเช่นกันครับ พวกนี้ทำ research มา ว่าเฮ้ยดีแล้วตอบโจทย์แล้วนะครับ แล้วเข้ามาพูดเข้ามาคุยถ้า service ดีซื้อใช้แน่นอนนะครับ ชอบฮะชอบในเรื่องของการทำเรื่องของเก็บนะ เก็บสะสมพวกคูปอง เพราะฉะนั้นระบบ Member นะถ้าเราทำเรื่องของระบบ Member เราจะได้ใจในส่วนของที่เป็นคน Gen X อย่างแน่นอนนะครับ สนใจในเรื่องของส่วนลดต่างๆนะครับ 5% 10% 20% อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ครับ และโดยรวมนะคน Gen X นะครับก็ยังเป็นคนที่ติดลักษณะของตัวโซเชียลนะและโซเชียลของคน Gen X นะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว Facebook นะครับอยู่ใน Facebook แล้วก็ในส่วนของที่เป็นตัว ไลน์นะก็คือมีความเหลื่อมนะครับกับทางส่วนที่เป็นGen Baby Boom นะครับ มาเจอกับ Facebook อ่ะผมมาก็เจอกับ Facebook นะทุกเช้าทุกเช้าสิ่งแรกที่ผมเปิดก็คือ Facebook อันที่ 2 ก็คือในส่วนของที่เป็นตัว Line นะครับ ที่โซเชียลนะครับ วันวันหนึ่งก็หลายชั่วโมงวันถ้าจะ PR ธุรกิจ ต้องยิงเข้าไปในส่วนของที่เป็นตัว Facebook ยิงเข้าไปในส่วนของที่เป็นตัว Line